Showtime Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้มั่นใจกว่า
เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ coolerlist และนี่คือรายการ Showtime by Mission to Pluto ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะ ผมได้มีโอกาสไปรับชมหนังเรื่องนึง ซึ่งได้มีคนแนะนำให้ผมไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยมานานหลายปีมากๆแล้วนะ แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ใจมากพอที่จะไปค้นหามันมาดูให้เรียบร้อยนะ เป็นหนังที่หลายๆคนเคยแนะนำไว้ จนกระทั่งในสัปดาห์นี้นี่เองที่ผมได้มีโอกาสไปหยิบหนังเรื่องนี้ขึ้นมาดู แล้วก็จะเป็นหนังเรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยกันในพอดแคสต์ตอนนี้ด้วย นั่นก็คือหนังที่มีชื่อว่า The Butterfly Effect ครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงไปถึงเนื้อหาของตัวหนัง ก็ขอแจ้งเตือนให้ทุกท่านได้ทราบไว้อย่างที่ผมเตือนทุกตอนนะครับ ถ้าใครอยากจะเสพอรรถรสของหนังเรื่องนี้เต็มๆด้วยตัวเอง ก็ขอให้หยุดพอดแคสต์ตอนนี้เอาไว้ก่อนไปชมหนังเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ตอนนี้มีให้ดูบน Netflix นะครับ แล้วหลังจากที่หนังจบแล้ว เราค่อยมาคุยกันในส่วนของคอมเมนต์นะครับ สำหรับความน่าสนใจของหนังเรื่อง The Butterfly Effect เนี่ย เริ่มต้นจากชื่อกันเลยละกัน The Butterfly Effect มันเป็นคำที่ใช้เรียกทฤษฎี ถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยก็คือผีเสื้อกระพือปีก มันมีความหมายว่าอย่างไร มันหมายความว่าแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่เล็กน้อยเพียงไหนก็ตาม แต่มันก็อาจจะเกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตามมาจากเรื่องเล็กน้อยนั้น เปรียบเทียบเช่นเดียวกับการที่ผีเสื้อกระพือปีก ก็อาจจะเกิดพายุที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ได้เช่นกัน ก็คือผลจากสิ่งเล็กน้อยที่เราทำเนี่ยอาจจะสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่โตมหาศาลกว่าที่ใครๆคาดคิดไว้ หนังเล่นกับคอนเซปต์ของแนวคิดเรื่องนี้นะ โดยมีการผูกเรื่องราวที่ว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยซึ่งนำแสดงโดย Ashton Kutcher นะ เราจะได้เริ่มติดตามเขาตั้งแต่วัยเด็กเลย เขาเป็นเด็กที่มีปัญหาทางสุขภาพอย่างหนึ่ง เขาเป็นโรคประเภทแบบภาพตัดนะฝรั่งเราจะใช้คำว่า black out คือเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตประจำวันปกติไปเนี่ย จู่ๆเขาก็จะเหมือนกับหมดสติหน้ามืดหมดสติ ภาพตัดไปชั่วคราว หลังจากนั้นเมื่อเขารู้สึกตัวชีวิตทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามปกติ เพียงแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่เกิดอาการภาพตัดนั้นเนี่ยเขาจะจำไม่ได้ว่าเขาพูดและทำอะไรลงไป เพราะฉะนั้นถ้าลองนึกสภาพว่าเป็นตัวคุณนะ มันก็จะเหมือนเป็นความทรงจำที่ขาดช่วงขาดหายเหมือนคุณกำลังจำว่าเรากำลังเดินเดินอยู่แล้วภาพก็ตัดแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีก็คุณกำลังล้างจานอยู่นี่หน้าอ่างล้างจานเรียบร้อยแล้ว แล้ว ความทรงจำช่วงระหว่างนั้นก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ใช้ชีวิตยากลำบากสำหรับเด็กคนหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรอบข้างก็จะมองว่าเขาเนี่ยมีปัญหาแล้วเหมือนจะเป็นคนบ้าหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ ตัวพระเอกเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตไปปกติแล้วมันก็เริ่มมีการสร้างปัญหาขึ้นมาเมื่อเขาเกิดอาการภาพตัดในวันที่เขาไปเรียนหนังสือวันหนึ่งแล้วเขาดันไปวาดรูปมีการฆ่ากันตายขึ้นโดยที่ตัวเองจำไม่ได้นะครับครูประจำชั้นเขาก็เอาเรื่องเนี่ยไปบอกแม่พระเอกซึ่งตอนนั้นพระเอกก็ยังเด็กๆอยู่ไม่กี่ขวบนะน่าจะประมาณ7ขวบหรืออะไรประมาณนี้แม่ก็ตกใจว่าเอ๊ะลูกฉันเป็นอะไรพาลูกตัวเองไปพบหมอไปพบจิตแพทย์ แล้วมันก็เลยทำให้เราได้รับรู้ว่า อาการของพระเอกเนี่ยคล้ายกับพ่อของพระเอกซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลบ้าเช่นกันนะแต่ทีนี้คุณหมอเขาก็ให้คำแนะนำว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้าเกิดว่าเด็กเขามีปัญหาความทรงจำขาดช่วงเนี่ยก็ให้จดบันทึกเอาไว้นะครับถ้าคิดว่าอะไรที่ลืมอะไรที่จำไม่ได้ก็เขียนบันทึกประจำวันแล้วเวลาเรามาอ่านตามหลังเนี่ยบางทีมันอาจจะช่วยกระตุกให้ความทรงจำนั้นกลับคืนมานะนี่คือ คำแนะนำของหมอซึ่งพอผมมานั่งคิดดูมันก็เปรียบเทียบได้กับการเขียนไดอารี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันเนี่ยคนยังนิยมเขียนไดอารี่กันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันอาจจะถูกทดแทนชดเชยด้วยอื่นๆเช่นโซเชียลมีเดียทุกวันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าหลายๆคนใช้โซเชียลมีเดียแทนไดอารี่ของตัวเองนะก็คือ อยากจะพิมพ์อะไรอยากจะพูดอะไรเนี่ยก็พิมพ์มันลงไปนะครับ แต่มันอาจจะมีข้อแตกต่างนิดหน่อยก็คือปกติแล้วการเขียนไดอารี่เนี่ย เราก็ไม่ได้มักจะเอาไปให้ใครดู มันก็จะไม่ค่อยสุ่มเสี่ยงต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะมันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยของเราที่เราจะสามารถใช้อิสระได้เต็มที่ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่ระบายอารมณ์ได้เต็มที่โดยไม่ต้องกังวลกับผลที่ตามมามากนักนะสำหรับไดอารี่สมัยเด็กๆผมก็เคยเขียนเหมือนกันแต่ก็มีเหตุที่จะทำให้ต้องยุติการเขียนขึ้นมาเนื่องจากว่าครอบครัวไม่เข้าใจว่าการเขียนไดอารี่เนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวมากประมาณหนึ่งนะครับก็เลยมีการหยิบเอาไดอารี่ของผมไปอ่านแล้วความลับมันก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัยแล้วไม่อยากจะเขียนอีกแล้วนะครับก็นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยไม่เขียนเลยนะแต่ถ้าผมจะแนะนำให้ใครในที่ได้ฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่เนี่ยผมคิดว่าไดอารี่มันก็เป็นวิธีเช็คตัวเองที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ บางทีถ้าคุณได้ทดลองทำเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่สนุกดีแล้วก็อาจจะชื่นชอบมันก็ได้เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับ เอาล่ะทีนี้กลับมาเรื่องของพระเอกพระเอกก็ทำตามที่หมอสั่งว่าเริ่มเวลาตัวเองมีความทรงจำอะไรก็จดไปนะแล้วเขาก็เริ่มโตขึ้นจากเด็กสู่วัยรุ่นไออาการภาพตัดแบบนี้มันก็ไม่หายไปแต่มันมีจุดเหตุการณ์สำคัญของเรื่องก็คือในชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาจะมีกลุ่มเพื่อน4คนนะมีตัวพระเอกมีเพื่อนพระเอกที่เป็นเด็กผู้ชาย2คนแล้วก็มีตัวนางเอกซึ่งเป็นเหมือนกับพี่สาวหรือน้องสาวของเพื่อนเขาคนหนึ่งทั้ง4คนเนี่ย เติบโตมาด้วยกันแต่ว่ามันมีเหตุการณ์สะเทือนใจบางอย่างเช่น พ่อของนางเอกเป็นคนวิตถารจับเด็กคือตัวพระเอกและตัวนางเอกซึ่งเป็นลูกตัวเองเนี่ยให้มามีอะไรกันแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้นะนี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเขาเรียกว่าทำร้ายจิตใจและความทรงจำของเด็กจำนวนมากที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือหมายความว่าคนที่เกี่ยวข้องก็มีประสบการณ์ที่เลวร้ายและไม่ดีทั้งสิ้นแต่พวกเขาก็เติบโตด้วยกันมาแล้วก็สนิทสนมกันอยู่มาวันนึงในห้องใต้ดินของพ่อนางเอกนั่นเองนะเด็ก4คนนี้ที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยไปเจอระเบิดเป็น TNT ด้ามดุ้นหนึ่งเหมือนถ้าใครได้ดูการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นระเบิดที่ดูหน้าการ์ตูนมากเลยก็คือเป็นไดนาไมต์เป็นแท่งนะครับแล้วก็มีปลายชนวนประมาณคืบนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จุดใช้วิธีจุดไฟเอาแล้วก็ระเบิดตัวนั้นก็เอาไปวางตามไหนไปโยนใส่อะไรมันก็จะระเบิดหน้าตามันจะการ์ตูนการ์ตูนหน่อยเด็ก4คนนึกสนุกเอาระเบิดไปเล่นแล้วมันก็เกิดระเบิดฆ่าชีวิตคนขึ้นมานะครับ ทำให้เด็ก4คนนี้เมื่อเติบโตขึ้นก็กลายเป็นคนที่มีปัญหาจากเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้นนะก็มีคนที่ เหมือนกับว่าไปแกล้งเขา แล้วก็เสียสติไปเลยมีคนที่พยายามจะปิดบังไม่ให้มีใครรู้ความจริงว่าการระเบิดเนี่ยมันเกิดจากฝีมือของพวกเขาทั้ง4คนอะไรแบบนี้นะครับแล้วเมื่อมันมีผ่านเหตุการณ์จุดสำคัญนี้มาแล้วเนี่ยตัวพระเอกและเพื่อนในกลุ่มก็คือน้องชายหรือพี่ชายของนางเอกเนี่ย ทะเลาะกันแล้วมันก็ไปฆ่าหมาพระเอกเพื่อนพระเอกก็ไปฆ่าหมาพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็ก4คนก็เลยเริ่มทะเลาะกันมีเรื่องกันก่อเรื่องจนกระทั่งตัวแม่ของพระเอกรู้สึกว่าลูกเราอยู่ที่นี่ไปอ่ะมันวุ่นวาย ก็เลยขอพาพระเอกย้ายเมืองหนีไปอยู่ที่อื่นซึ่งมันก็สร้างความเขาเรียกว่าเป็นรอยร้าวในจิตใจเพราะว่าพระเอกกับนางเอกอ่ะชอบกันตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่อยากจะจากกันไปแต่ก็ช่วยไม่ได้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องแยกจากกันพระเอกก็เขียนโน้ตให้นางเอกไว้ว่า ฉันจะกลับมาหาเธอ เรื่องราวหลายปีผ่านไปตัวพระเอกเองเติบโตเป็นเด็กมหาวิทยาลัยเรียนหนังสือเก่งมากนะเป็นนักเรียนเรียนดีแล้วเขาก็ลืมเรื่องราวในวัยเด็กของเขาไปหมดแล้วว่าเอ้ยตอนเด็กๆเขาเคยมีอาการภาพตัดอะไรแบบนี้ขึ้นมาจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้อ่านสมุดบันทึกเก่าๆของตัวเขาเองแล้วเขามีความรู้สึกว่าพอเขาอ่านไปเนี่ยมันพาตัวเขาย้อนกลับไป ในอดีตได้มันสามารถที่จะดึงตัวเขากลับไปที่เหตุการณ์ในอดีตได้ นะครับ พอเขารู้สึกว่าเขาสามารถกลับไปอดีตได้เนี่ยเขาก็พยายามกลับไปหาเพื่อนกลับไปหานางเอกซึ่งเป็นอดีตคนรักของเขาว่าเฮ้ย ความทรงจำในอดีตของคุณเนี่ย มันเป็นยังไงมันชัดเจนหรือเปล่าเพราะว่าเขาต้องการที่จะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาเหมือนกับย้อนอดีตไปได้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหมนะครับความทรงจำที่หายไปของเขาคืออะไรเขาอยากรู้อยากเติมเต็มจุดนี้ แต่ปรากฏว่าการที่พระเอกกลับไปคุยเรื่องอดีตกับตัวนางเอกเนี่ยมันไปกระตุ้นความทรงจำอันเลวร้ายของนางเอก และทำให้นางเอกฆ่าตัวตาย สิ่งที่พระเอกทำต่อจากนั้นก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคนที่เขารักอ่ะต้องมาตายเนี่ยเขาอยากช่วยดังนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะใช้ความสามารถพิเศษที่เขาเพิ่งค้นพบว่าตัวเขาเองเมื่ออ่านบันทึกสามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาก็เลยพยายามที่จะย้อนเวลาและกลับไปช่วยชีวิตนางเอกอีกครั้ง แต่ทุกๆครั้งที่เขาย้อนกลับไปครับอันนี้เราก็น่าจะเดากันได้เวลามีหนังหรือว่ามีการถกเถียงกันเรื่องมิติเวลาการย้อนอดีตเนี่ย เวลาเราย้อนเวลาเส้นของเวลามันจะถูก disrupt มันจะถูกก่อกวนและทุกอย่างมันจะเละเทะพัวพันยุ่งเหยิงไปหมดหนังเรื่องนี้ก็สื่อแบบนั้นเช่นกันว่า เมื่อเวลาคุณย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆให้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายกว่าเดิมอะแทนที่พระเอกย้อนอดีตกลับไปไปช่วยนางเอกได้ไม่ให้ถูกฆ่าตัวตาย เขาก็จะไปสร้างเรื่องยุ่งเหยิงอื่นๆอาจจะมีคนอื่นที่จะต้องตายแทนหรือว่าตัวเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันลำบากกลายเป็นว่า ไม่ว่าเขาจะพยายามย้อนกลับไปกี่ครั้งเนี่ยทุกครั้งมันก็จะแย่กว่าเดิม นะ บางทีก็เป็นเพื่อนซวยบางทีก็ตัวเองซวยบางทีก็แม่ซวยบางทีก็พ่อซวยอะไรต่างๆอะไรเงี้ย แต่จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่มีทางอะไรที่จะสามารถจบเรื่องนี้อย่าง perfect ได้ คือไม่ว่าเขาจะพยายามย้อนกลับไปกี่ครั้งก็อย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีใครเป็นอะไรเสมอสุดท้ายเขาก็คิดได้อย่างเดียวคือมันมีเหตุการณ์สำคัญว่าวิธีที่พระเอกใช้ย้อนอดีตมันคือการอ่านสมุดโน้ตที่ตัวเองจดเอาไว้ใช่ไหมฮะ เขาก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆย้อนอดีตไปเรื่อยๆไปแก้เอายุ่งเหยิงอ่ะไม่เป็นไรอ่านสมุดโน้ตใหม่ย้อนกลับไปอีกไปแก้อีกยุ่งเหยิงอ่านสมุดโน้ตอีก ใช้วิธีเดิมซ้ำๆจนกระทั่งมันมาถึงเส้นเวลาครั้งหนึ่งที่ เขาไม่สามารถอ่านสมุดโน้ตนั้นได้อีกแล้วนะครับกลายเป็นเส้นเวลาที่หลังจากที่เขาไปแก้อดีตเขากลายเป็นคนที่ไม่เขียนบันทึกอีกเลย ซวยคือไม่มีวิธีที่จะย้อนอดีตได้อีกแล้วเขาก็เลยต้องหาทางอื่นว่าเอ้ยมันจะมีอะไรที่ ใช้รื้อฟื้นความทรงจำแล้วทำให้เขาย้อนอดีตได้อีกสักครั้งไหม แล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่า เขารู้แล้วว่าเขาแก้ทุกอย่างไม่ได้เขาช่วยทุกคนไม่ได้ ไม่มีเส้นทางอะไรที่เขาจะได้ตามที่เขาต้องการทุกอย่าง นะครับ พระเอกก็ไปเจอวิธีใช้วิธีย้อนอดีตโดยการดูวิดีโอซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันจับยัดไปหน่อยนะจากเส้นเรื่องที่ค่อนข้างจะเสถียรมาตลอดแต่ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบอะไรวะทำไมมันถึงสามารถมีวิธีที่2ที่3ที่คุณจะสามารถใช้การย้อนอดีตไปได้โดยที่เพิ่งจะมาโผล่เอาตอนแบบท้ายเรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายมันก็ได้นะว่าพระเอกก็สามารถที่จะใช้วิธีการดูวิดีโอเห็นภาพตัวเองในวัยเด็ก พอเห็นสภาพแวดล้อมสถานการณ์ภาพมันก็ตัดไปกลับไปจุดที่พระเอกและนางเอกเจอกันครั้งแรก ถ้าเป็นไปตามประวัติศาสตร์จริงเส้นเรื่องที่ทั้งสองคนรู้จักกันมาจนโตเนี่ยทั้งสองคนรักกันเป็นเหมือนกับเป็นคู่รักในวัยเด็กนะครับมีประสบการณ์ความสัมพันธ์มีความทรงจำร่วมกัน แต่พระเอกเลือกวิธีที่ว่าเจอหน้ากันครั้งแรกด่านางเอกเลยให้นางเอกเกลียดขี้หน้า แล้วหลังจากนั้นพวกเขาจะไม่ต้องเจอกันอีกชีวิตจะไม่เกี่ยวข้องพัวพันกันอีกแต่โศกนาฏกรรมต่างๆทั้งหลายที่เขาได้เจอ ก็เป็นอันรีเซ็ตจบไปมันจะมีเพียงแค่ทุกอย่างยังคงติดค้างอยู่ในความทรงจำของพระเอกเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะเขายินดีเลือกทางนี้เพราะมันเป็นทางที่เจ็บปวดน้อยที่สุดสำหรับทุกคน เพื่อนเขาไม่ต้องมาตายครอบครัวเขาก็ไม่มีปัญหามันขาดแค่อย่างเดียวก็คือเขาสูญเสียคนที่เขารักไปแล้วหนังก็จบลงแบบนี้เลยผมเล่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะหยาบ นะครับคือผมไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักเพราะผมมีความรู้สึกว่าพล็อตหนังเรื่องนี้สนุกดีนะครับทั้งที่ ถ้าไปดูคะแนนพวก critical reception นะครับก็คือเมื่อหนังมันวางจำหน่ายเนี่ยคนด่าเยอะนะครับแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปนานๆผมซึ่งได้ดูหนังเรื่องนี้ห่างจากวันที่มันฉายจริงมากก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะแล้วก็หนังมีการวางจังหวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงต้นเรื่องเนี่ยค่อนข้างดี ช่วงต้นเรื่องนี่แอบรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นหนังสยองขวัญเลยอะแต่พอผ่านไปสักจุดหนึ่งแล้วคุณจะโอเคมันไม่ได้สยองขวัญแล้วมันเหมือนกับมันเป็นดราม่าเป็นความพยายาม ของคนคนหนึ่งที่จะรักษาอดีตที่เขาจำได้เอาไว้และพยายามจะทำให้มันดีขึ้น ถ้าจะพูดถึงข้อคิดที่ได้จากการดูหนังเรื่องนี้โอเคเราอาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นที่ว่าทุกอย่างมันแก้ไขไม่ได้หรืออะไรทำนองนั้นนะคือการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไปก็ทำอย่างมีสติเลือกให้ดีเพราะว่าในชีวิตจริงเราไม่มี Time Machine เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่การยอมรับความผิดพลาดนะเพราะว่าชีวิตทุกคนมันต้องผิดพลาดชีวิตทุกคนเคย make choice มีทางเลือกแล้วมันก็ต้องเคยพลาดและการพลาดอ่ะมันก็ทำให้เราเติบโต ทำให้เราเรียนรู้จากมันว่าเราจะไม่ทำผิดซ้ำอย่างไร คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยไม่ได้เรียนรู้เลย มันก็มีโอกาสที่จะทำอะไรผิดอีกนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดไป ถ้าปฏิเสธความผิดที่ตัวเองเคยทำเสียแล้วเนี่ย ผมว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแน่ๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Showtime ในตอนนี้นะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน แล้วก็อย่าลืม มีหนังเรื่องไหนที่อยากให้ผมดูอยากให้ผมรีวิว ก็ส่งลิงก์ เอ้ยไม่ใช่ส่งลิงก์สิ ทิ้งชื่อไว้ใต้วิดีโอได้นะ เดี๋ยวจะไปไล่ดู ได้มาหลายเรื่องก็ช่วงนี้พอดีว่ามีติดขัดทางครอบครัวนิดหน่อยนะ ว่าคุณแม่ผมเข้าโรงพยาบาล ก็เลยต้องไปเฝ้า แล้วก็มีเวลาที่จะรีเสิร์ชเรื่องต่างๆเนี่ยน้อยลงไปกว่าที่ตั้งใจ แต่ก็ถ้าสถานการณ์กลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่ ก็จะพยายามไปไล่ดูหนังที่ทุกคนฝากไว้อย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Showtime Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า